จากที่ทำงานลูก ฝรั่งบอกไม่อร่อย เนาะเขาบอกให้โอลียกมาหมดเข่งเลยว่ะแต่โอลีกลัวฉันไม่ชอบก็เลยเอามาให้ชิมลูกหนึ่งนี่ เคยซื้อกินอยู่จากที่ ซุปเปอร์มาร์ทเนาะซุปเปอร์มาร์ทมันขายลูกหนึ่งก็ประมาณ2ยูโร49เซน2ยูโร79เซนประมาณนี้เลยเนาะแต่ร้านโอลีน่าจะขายแพงกว่าเพราะว่าร้านนี้ขายของแพง เนาะ เดี๋ยว มาดู ข้างในเป็นยังไง เคยกินแหละนานๆแล้ว <laughs> มันขายเป็นลูกกันเนาะ แพงด้วยก็เลยไม่อยากซื้อนี่ สวยอยู่จ้ะ เม็ดงามงามเนาะ เม็ดสวยมาก โอลี่ก็ชิมแล้วโอลี่ก็บอกไม่อร่อยโอลี่ชอบกินเสาวรสแต่ไม่ชอบ สีนี่ หวานไม่เปรี้ยวเลยหวานหวาน จริงๆเสาวรสมันก็ต้อง เปรี้ยวเนาะจะอร่อยเอาเกลือโรยเนาะ เคี้ยวเม็ดเลยเนาะ ถ้าอมเฉยๆมันจะ หวาน แล้วถ้าเคี่ยวมันจะออกเปรี้ยวนิดๆ อร่อยอยู่ อันนี้ มะปรางซื้อมางานไทยแพงเหมือนกันจ้ะ แพ็คหนึ่งไม่มีกี่ลูกแพ็คละ10 ยูโร ก็จะได้กิน ของตามฤดูกาลนี่ก็รอจ้ะแล้วก็แพงเนาะ ไม่มีใครชอบฉันเลยต้องกินคนเดียว กรอบอร่อยจ้ะ เดี๋ยวเอาเม็ดไปปลูกบ้านเราเนาะหวานดี เผื่อคนไม่ชอบเสาวรส เปรี้ยวได้กินเสาวรสหวาน